สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านนะครับ รักษาหน้าจอเอาออกก่อน แล้วก็มาดู <laughs> กระต่ายน้อยของเรา ก้มหน้าก้มตาเอา แต่งแล้วเข้ามาในเกมนะครับ มาดูหน่อย นี่แค่ตักเตือนเท่านั้นนะ <laughs> เกมเหมียวจัดการคนที่ทำผิดกฎใช้บั๊กเกม แต่ว่า เกม เหมียว เดี๋ยวผมให้ดูอะไรดีอ่ะ เอาที่เขาประกาศนะเอาดูจากในตัวเกมก็ได้อ่ะ ปั๊บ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 นี่ก็ setting กันดูเลย เขาเอาดู account แล้วก็มาดู official website นี่ เอาละไม่เป็นไร เราดูหน่อย maintain complete นะโอเค นี่ เมื่อ ตีสองครึ่งอ่ะก่อนจะได้เล่น ปรับปรุงระบบแบบ จริงๆอ่ะ มันเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าแค่ จัดการคนที่เล่นบั๊ก ของเกมแล้วเอาไปเป็นประโยชน์ใช่ไหมเขาก็ แบนไม่ให้เล่นอันนั้นก็ มันไม่เป็นอะไรกับคนที่เขา จะเล่นก็เล่นเขาไม่เล่นก็ไม่เป็นไรหรอกไม่กี่วันหรอกแค่ตักเตือนเท่านั้นนะของเกมเหมียวแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นน่ะ เขาไป แจกรางวัลผิดพลาดนี่มีการแจกรางวัลผิดพลาด ในระหว่างที่เขา ควรจะให้แค่ครั้งเดียวอ่ะตัวของรางวัลอ่ะ ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าผมเห็นว่าตั้ง14อ่ะแล้วเอาตกลงกลายเป็น17อยู่นะ เขาก็เลยตอนแรกว่าจะเอารางวัลคืน ไอ้ยาทำไมทำอย่างเงี้ย เอารางวัลคืนได้ยังไงก็คุณเป็นคนแจกผิดพลาดเองนะ สรุปว่าเขาเพื่อความยุติธรรมเขาเลยแจกให้ทุกคนเลย17 17คูณไป17นะครับของรางวัลเนี่ยจากที่เคยบอกไป นั้นช่วงนี้เป็นนาทีทองนะครับผู้เล่นเกมทุกท่าน มารับของรางวัลจุกๆไปเลย <laughs> ของรางวัลแจก แบบจุกๆให้ไป ในตัวเกมเลยไม่ต้องไปกดรับนะครับ แต่ว่าถ้าใครเกิด รับรางวัลไปแล้วก็ให้เพิ่มตามที่ให้สูงสุด ไม่เกิน17 17 17 17 อย่างนะครับ ก็คูณว่าเข้าไปเลยก็คือตามที่ผมรายงานไปกลายเป็นได้เพชรน้ำเงิน 34,000 เพชรน้ำเงินนะครับ ตั๋ว maid ฟรี maid นะครับที่เราเจอในโรงแรม17ใบครับนี่ พนักงานสาวที่เรา ต้องเล่นเนื้อเรื่องแล้วได้มีสิทธิ์ได้เราเจอ เราสามารถสร้างความสัมพันธ์แล้วก็สร้าง เป็นตามลำดับนะครับเป็น3ขั้นตอนของ quest พนักงานสาวอ่ะหรือพนักงานหนุ่มก็ได้นะ เราก็สามารถได้เลยนะครับเนี่ย แต่ว่าบางทีมันจะเป็นการสุ่มเจอตัวในโรงแรมหรือไม่เจอ แล้วกับ maid ที่ไปเจอบ้างไม่เจอบ้างในโรงแรมเรา สามารถได้หมดเลยแต่ไม่สามารถได้ maid ที่ต้องจ่ายตังค์นะครับมันมี payment อะ payment เราไม่ได้อย่างที่บอกไปแล้ว17 คนนะครับนี่ได้เลย แล้วก็ Common Contract ระดับ S ได้เป็น 850 ขนมพลังงานเขียวก็คือของ Angelica Handmade Chocolate นะครับ ใช้เสริมสร้าง พลังงานเขียว 170 ครับ แล้วก็ Enchant Protectant นี่สุดยอดเลยให้นั่ง 34 ชิ้นนะครับเอาไว้อัปเกรดกันสนุกเลยเนี่ย แต่วันก่อนผมจ่ายไปตั้ง8ชิ้นเพื่อทำเลเวลสูงอ่ะหายวับไปกับตาเลย อ่ะถือว่า เป็นบทเรียน <laughs> มันถ้าของระดับ 7 ระดับ 8 มันเพิ่มจำนวน Enchant Protectant มากๆเลยนะ ลองทำดูทำไม่ได้อ่ะ มันโอกาสได้ยากนะครับ เราก็ทำของที่มันให้ได้ skill ของก็แล้วกันระดับ 6 ขึ้นมา ให้ได้ skill ของ มันต้องทำ Enchant Protectant ลงไปนะครับ เอาละ นี่ก็มาบอกกล่าวกับท่านผู้ชมนะครับเป็นนาทีทอง ให้มารับของรางวัลกันไม่เผื่อเขาเปลี่ยนใจ <laughs> ผมละ เห็นแล้วโอ้ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเลย เดี๋ยวจะเอาของคืนนี้ผม ความคิดที่สุดยอดของเขาเลยนะจะเอาของรางวัลคืนได้ยังไง ก็ต้องแจก ให้หมดแจกอย่างจุกๆตอนแรก กะจะแจกนิดหน่อยนิดหน่อยเอ้า เป็นงั้นไปเอาครับนานนานทีปีหน ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับผู้ ทำเกมผู้จัดการเกมแล้วก็ ขอขอบพระคุณ ทางเกมด้วยที่ ใจดีใจดีในปีใหม่นะเอาพูดเป็นแบบนั้นให้เราก็ให้กำลังใจนะ ให้เติบๆแบบนี้แหละให้เยอะๆจริงๆอ่ะของรางวัล เกมมันควรให้แบบนี้มันแบบตั้งนานแล้วนะให้คนเขาเห็นว่า วันนี้ป๋าโคตรป๋าเลยเนี่ย คนก็ได้จูงใจมาเล่นกัน ไม่ต้องไปกักอะไรไม่ต้องไปอะไร <laughs> เอาละก็วันนี้มาไลฟ์แบบบอกกล่าวกันนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไร ที่เป็นข่าวน่าสนใจ รางวัลพิเศษแบบนี้ รีบรับกันนะครับไม่แน่ใจว่ามันมีอายุ รับกันวันนี้หรือแค่ไหนเกิดเขาเปลี่ยนใจแล้วอดได้ของรางวัลแบบจุกๆ จุกๆจริงๆเลยคราวนี้ นะครับก็แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ ผู้เล่นที่โดนทำโทษด้วยนะเคยพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับเห็นใจจริงๆก็อย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็เราก็เล่น ทุกท่านทุกผู้ชมก็ลองดูนะ วันนี้ได้โอกาสดีได้ของรางวัลดีๆกัน เล่นกันอย่างสนุกสนานกันนะครับ ก็ ไลฟ์ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้ครับถ้ายังไงเดี๋ยวมีโอกาสจะได้มีโอกาสเล่นกันยาวๆหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวไป มีงานภารกิจอยู่ <laughs> มารายงานให้ทราบกันครับ ก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าแล้วก็มาเล่นให้ชมกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ